ในคลิปนี้เนี่ยวันเนี้ยวันนี้เลยที่ผมเล่นอยู่เนี่ยเราจะเล่นให้ไกลที่สุดไกลที่สุดแบบว่าเล่นเนื้อเรื่องหลักเราจะเล่นให้ถึง map นี้เลยอาจจะติด map นี้สู้ตัวนู้นตัวนี้เราจะเล่นให้ลุยอย่างเดียวลุยแบบไม่เก็บของอะไรเลยนะเราจะลุยเนื้อเรื่องหลักลุยนู่นลุยนี่เพราะว่าเวลเราเยอะแล้วเราไม่ต้องแคร์สนโลกอะไรแล้วเพราะเราเวลจะตันแล้วนะครับผมมันจะใหญ่มากเลยนะทุกคนตอนนี้เนี่ยฉลามเราโคตรใหญ่คือมันจะเต็มทั้งบ้านแล้วคือถ้ากูเจอฉลามเนี่ยกูก็กลัวนะ <laughs> ผมไปเรียนรู้มาครับทุกคนด้านซ้ายล่างอ่ะเรามี ulti ตลอดสาม part ที่ผมลงมานี่ไม่ได้ใช้เลยนะเออ คือแย่มากแย่มากเดี๋ยววันนี้จะใช้แล้วเราจะใช้เซตกระดูกแต่ก่อนอื่นตอนเริ่มเนี่ยผมขอไปจัดการไอ้บอสตัวที่แปดก่อนนะเมื่อวานครั้งที่แล้วอ่ะผมปั๊มได้เป็นเวลเจ็ดตอนปลายๆนะซึ่งมันจะได้ Electric Tail ก็คือหางสายฟ้าเราเลยจะให้มันเป็นสายฟ้าเกือบทั้งตัวเลยนะเอาเป็นว่าเราไปหาคนแรกก่อน quest เราอยู่ตรงนี้มันเกี่ยวกับเรืออยู่แล้วเดี๋ยวทหารมันต้องมา ไปเราไปลุยกันทุกคนว้าวเวลไอ้นี่เหรอสามหกอืมเนี่ยอันเนี้ยเซตนี้กัดเรือแรงเว้ยเออ ไม่ได้เล่นนานเลยแดกแม่งเลย อืม
This trawler, operated by Roger Cantrell,
เนี่ยเรือพังแล้วทุกคนโคตรง่ายอ่ะใช้เซตกระดูกอ่ะ อืมแดกแม่งเลย
recently broke the state record for number of revocable commercial.
กินคนกินคนกินคน มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้พวกนี้มาแล้วทุกคน ว้าวมาแล้วมาแล้ว Activate Ready เว้ย เดี๋ยวลองใช้จัดการบอสนะทุกคนเดี๋ยวเรารอก่อนนะตอนนี้เราตัวใหญ่มากเซตกระดูกนี่คือไว้พังเรืออย่างเดียวเลยนะครับเรือเวลสี่สองยังแบบ เนี่ยแตกละบอสมาแล้ว เราจะได้หางฉลามสักที มา
The multi-million dollar menace, Mama Maybelle.
มาม่าเมเบล โอ้แม่งมีจับนมเนี่ย <laughs> ไหนไหนลำไหนไอ้มาม่ามึง ลำนี้ทุกคนเปิด ulti เลยเปิด ulti เปิด ulti ครับ อุ้ยกัดที่เก้าสิบสองโคตรแรงอือหืออุ้ยเรือครึ่งหลอดแล้ว อือหือนี่แหละ เอาเสือเก็บป้ายกูเก็บทำไมเนี่ยอือหือเราพังเรือมาเลยทุกคนเราไม่สนใจอะ
The office
โอนตอนนี้กูจะลุยยาวๆไว้ อุ้ยเปิด ulti แรงมากเลยนะไปเล่นไปทุกคน ดูดิ เอ้ยชึบ พังเรือว้าว
Throwing caution to the wind.
เสร็จ สำเร็จโอเคเนื้อเรื่องหลักเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะว่ายกลับไปมีเนื้อเรื่องหลักให้ไปกินแมวน้ำแล้วก็ไปเหมือนจัดการชนเผ่าไอเนี่ยจัดการฆ่าคนสิบห้าคนนะครับเราจะไม่ลุยอะไรแล้วนะเราไปด้านล่างดีกว่า ชึบ กินระหว่างทางไปทุกคนอืมแดกไปด้วย ชึบ วู้นี่ไงใส่หางได้แล้วครับผมจะอัพหางฉลามสายฟ้านะครับผมไปปึ๊บ ของเรามีเหลืออยู่แล้วเว้ย สีฟ้า สีม่วง ตันเลยวะ สีทอง นี่ ออกไปดูข้างนอกกัน
Only here can the shark discover the miracle of self.
ดูดิ โอ้ โหย ไอ้ยะขาดแต่หัวว่ะเซตเนี้ยเท่ว่ะหมาโค มาโคก็ทำอะไรเราไม่ได้มาโคมันเวลสิบเองนะน่าตายแล้ว เมื่อก่อนมึงแค่คู่ต่อสู้กูอะเดี๋ยวนี้มันสู้อะไรเราไม่ได้นะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวห่างสายฟ้ามี skill ด้วยทุกคน เดี๋ยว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 นะ เหมือนกดคลิกขวาไป เฮ้ยเป็นแบบ คลื่นสายฟ้าว้าว เจ๋งว่ะ เฮ้ยโอ้ นี่ปลาเป็นคลื่นได้ห้าสิบ damage โหติดคีเป็นร้อยเลยเนี่ยแรงใช่ได้ แรงมาก Hunting Great White Shark อุ้ยฉลามขาวนักล่านักล่าฉลามขาววะ นักล่าเหรอมึงนักล่าเหรอ นักล่าเหรอ อืมเดี๋ยว อุ้ยมันครึ่งหลอดแล้วทุกคน ทำอะไรเราไม่ได้
That's seventy-six.
มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ ว้ายตายแล้ว คนง่าย เดี๋ยวเวลสามสิบแล้วมากิน โอ้ยไอ้นี่ง่ายง่ายจริงง่ายจริง หมาโคเดี๋ยวไม่ใช่คู่ต่อสู้กูแล้วเดี๋ยวนี้นี่ไงจัดการแมวน้ำกี่ตัววะนะ ปึ๊บ เฮ้ยชึบเฮ้ยมีของข้างในระหว่างทางเอาสักหน่อยแต่ไม่ได้เอาจริงจังนะวันนี้ อุ้ยอุ้ยอะไรกัดกูวะ
Aren't random.
อุ้ย Great White Shark หางสายฟ้า
They require large amounts of mutagens as a catalyst.
หางสายฟ้าอืม อืมนี่ ว้าวสามสิบแล้วพัฒนาร่างได้ทุกคนด้านขวาล่างแล้วเวลตันแล้วนะเฮ้ยเราเล่นเกมนี้จนเวลตันว่ะใน ไม่กี่คลิปเองแต่ถ้าเกิดซื้อ ดี แอล ซี มันน่าจะตันที่เจ็ดสิบนะครับแต่ว่าเอ๊ะน่าจะตันที่สี่สิบแต่ตอนนี้มันเนื้อเรื่องหลักไงแบบภาคหลักมันได้แค่เวลสามสิบนะครับ
Fostering a balanced ecosystem.
โอเค quest เสร็จไปฆ่าคนก่อนแล้วกันเดี๋ยวเรากลับไปอัพให้ดูกันนะครับผมเป็น Mega Mega Shark ที่สแกนรีพีทมันเคยพูดอย่างไอตัวร้ายนะ ว่าแบบพ่อมันตายเพราะ Mega Shark ฟาด อ่างฟาด ว้าวแดกเข้าไปพี่อีกคนเดียวครับผม
Six hundred twenty-nine.
แดก แล้วก็ไปพัฒนาร่างเป็น Mega Shark กันนะทุกคนน่าจะตันแล้วล่ะตอนนี้ขนาดจำไว้เลยนะ หกจุดแปด ใช่ไหม หกจุดแปด มันจะกลายเป็นเท่าไหร่ปะนะจะเป็นเท่าไหร่กันนะ พัฒนาร่างไป อุ้ยแหลกเลยค้างเกมค้างเอา เอาเกิดอะไรขึ้น ไปพัฒนาจริงด้วย Mega Shark โอ้ย โอ้ ยโคตรใหญ่
A shark is now a mega shark,
นี่ is now Mega Shark ตันแล้วครับ
often referred to by scientists as the sixty-four ounce gas station soda of large marine predators.
ว้าว โว้ ขนาดเท่าไหร่วะ ขนาดเก้าเมตร โอ้ยเหี้ย โอ้ยนี่โคตรใหญ่เลยแม่งใหญ่จนตกใจอ่ะ โอ้ยนี่เก้าเมตรเลยนะ ดูดิ โอ้ยแม่งดูแน่นขึ้นนะตัวบ้าเก้าเมตรเวลสามสิบโคตรใหญ่นี่น่าจะใหญ่สุดแล้วในเกมแล้วมั้งทุกคนตอนนี้ชนะฉลามเราเวลตามแล้วฉลาม <laughs> ฉลามเราเก้าเมตร เก้าเมตรนี่คือใหญ่ที่สุดในเกมตอนนี้นะคือพร้อมฟัดกับทุกอย่างอะบ้านะเก้าเมตร อ๋อเจอฉลามขาวเหรอฉลามขาวก็ทำอะไรเราไม่ได้วะตัวใหญ่กว่าหลับมันอีก เก็บทุกอย่างทุกคน quest คือ เราจะรีบไป quest หลักเร็วๆกันเลยนะวันนี้ อืมอุยฉลามขาวก็กระจอกมากตอนนี้ เวลเรามันเถื่อนเกินไปแล้วนายอืมเหมือนปล่อยเสือมาในกรงหนู <laughs> ตายตาย สามหุยสามร้อย damage บ้า ตะกี้สามร้อย damage ใช่ไหม ตะกี้แรงที่สุดเท่าที่เคยเล่นเกมนี้มานะสิบห้าคนเองสิบห้าคนเอง โอ้ยคนแบบเฮียคนแบบ ขนมขบเคี้ยวไปแล้วตอนนี้มันเล็กเล็กจัดอ่ะอือ เราแบบ ใหญ่ได้ใจ ชอบความใหญ่ในเกมนี้จัง
Set loose a gang of amphetamine.
โอ้ยบ้านกระต๊อบหลังหนึ่งยังแบบเล็กกว่าเราอะตอนนี้วู้ Let's go ลงน้ำพี่ฟาดหางเรือแตก วู้มาแล้วจ้าเจ๊ อือฟาดฟาดฟาดกูใช้หางฟาดตายหมดเลยคน ไฟฟ้าแสนโวลต์ปิกาจู
I like this beach here, me.
quest สำเร็จ
Got a lot of nice-looking wealthy women.
เฮ้ย มี นี่เก็บหน่อยเนี่ยข้อดีในการฟาร์มมาตลอดหลายคลิปนะทุกคนทำให้เราเวลตันและเล่นง่ายขึ้นเยอะเลย Hunter Great White Shark โอ้ Hunter ฉลามขาวนักล่าวะ ทำอะไรเราไม่ได้ดูดิเวลยี่ห้า เราแค่กัดแล้วก็ฟาดเว้ย มันถึงกับ มันตายเลย ไปโคตรอ่อนอุ๋งอุ๋ง แดกแดกแดกเข้าไปแดกเข้าไป กินจ้า อื
Leaving millions of naive Americans
มแม่ง หางสายฟ้านี่โคตรสวยสะใจจริงๆว่ะเหลือแต่หัวเนี่ย Great White Shark เหรอ
Powerful
ฉลามขาวอะไรมึง
We now
โคตรกาก โอเคเคลียร์ quest หลักคือเฮ้ยนี่ได้ bone tail ก็คือหางกระดูกนะเออให้ไปจัดการ เหมือนน่าจะเป็นผมเดานะน่าจะเป็น Apex Great White Shark นะก็คือฉลามขาวยักษ์ ไปเราออกไปทางเดิมกันนะทุกคน
Given the number of people who frequent the beach, it can be rationally assumed that a little human
อืม ใหญ่กว่าเรืออีก น้ำลายกูกระเด็นเป็นเมตรเลยตะกี้เราจะไปสู้กับเจ้าถิ่นแห่งน่านน้ำนี้นั่นก็คือไหนวะมันอยู่ไหนวะสองร้อยเมตรข้างหน้า น่าจะเจอเลยวะ มันเวลเท่าไหร่เออ อุ้ย นี่ไง
The Emperor of the Deep,
Apex Great White Shark
the Great White.
ฉลามขาวยักษ์ เวลอะไรมึง มานี่ เวลอะไรวะ เวลยี่สิบเก้าเอง ulti ไปเลยครับเปิด ulti อัดเลยนะ ulti อัด เอาดิ เอาดิ เพลงมาอืมยี่สิบเก้าแล้วไงอะใครแคร์อะ มึงคิดว่ามึงแน่เหรอวะ
The battle is over.
อืม ถึงหลอดแล้วครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อืมชาติสายฟ้า อืมกู Mega Shark ครับ Mega Shark เออ
The Great White is often referred to as the king of the ocean, which gives it a skewed understanding of the role of a monarch in modern society.
ได้ชนะ โคตรง่าย วู้ เราเป็นไอ้ นี่ราชาแห่งน่านน้ำนี้มันบอกอยู่นะ King of the Ocean โดโคตรเท่อะ <laughs> มาดูเนื้อเรื่องกันหน่อยมีอะไรเอ่ย เดสฮอตลีก อันนี้มัน map แรกอันนี้ โอ้ไอ้นี่แขนขาดขาขาดเลย Scaly Pete นะทุกคน
Pete, what's in the barrels?
Fish food.
อะไรอยู่ในระเบิดนะไอในถัง
Pete, whatever this is,
อาหารป่า
can I ask you not to do it?
Gonna get that shark,
เออผมผมขอให้คุณแบบไม่ทำได้ไหม
one way or another.
คือไอ้ Scaly Pete มันโกรธเรามากเลยนะทุกคน
It's just that this is unnecessarily destructive.
เราฆ่า ลูก มัน
I mean, it's just one shark.
แล้วดูหน้า มันดิ
There's a whole ecosystem.
มันเกิดระเบิด
One shark that killed my boy.
ดูดิ เนี่ย
Pete,
มันฆ่าลูกฉัน
I understand.
Wanna keep tugging on this knot, you?
ผมเข้าใจ นี่ไง ถ้าเป็นแกดูล่ะแกคิดยังไง คือ Scaly Pete มันโกรธเรามากนะ เหมือนใกล้จะได้สู้กันแล้วทุกคนอีกนิดหน่อยนะ เปิดทะเลใหม่ใช่ไหม อ่าเราไป map ใหม่นี่ไงผมรีบลุยเลยนะ ปกติเรานานมากกว่าจะได้ลุยเราลุยยาวๆเลยครับ map นี้นี่ครับหางกระดูกใช้คริสตัล up up ไปเลยแล้วกันเอาไปพังเรือเอาไปพังเรือ อุ้ยตันเปล่าวะ ไม่พอแน่เลยอะเสียดายอะ ขาดเท่าไหร่อะขาดหมื่นสี่โอ้โหเสียดายอยากได้นี่ไงจะได้หัวสายฟ้าทุกคนแค่ครึ่งหลอดอะเราเราไปลุยเลยไหมเนี่ยฉลามกระดูกมันจะหน้าตาอย่างเงี้ยแบบแผลเยอะๆเถอะๆหน่อยแต่เกาะมันหนาและแบบชนเรือได้แรงมากทุกคนสวัสดีครับอืมสวัสดีครับ สวัสดีครับ activate ไปเลยเปิด ulti ครับผมเปิด ulti วีร้อยเก้าสิบสี่ damage ตะกี้ว้าวเราจะให้เป็นเวลเก้านะครับผมด้านขวาบนเพื่อจะได้ ของชิ้นต่อไปนะครับ ชึบหลบหลบหลบเราก็ไม่ได้อึดขนาดนั้นนะทุกคนที่จะแบบรับตีนพวกมันได้หมดนะ activate ready แล้ว เราไปเก็บไว้ใช้กับบอสดีกว่าทุกคน พังอีกลำนึงครับผมนิดเดียวนิดเดียวอีกลำเดียวก็ได้แล้วมาแล้วอีกลำหนึ่งมามาแล้วผม บอสมาแล้วเก็บของไว้ให้มึงเนี่ยแหละอืม มาแล้ว อ้าวไม่มีเสียงพากย์เลย กัปตันคาวเรียกอย่างนี้กัน เพอร์ซี่ อุ๊ยอะไรอะ shark shield เฮ้ยอย่าบอกนะมันมีโล่อะ เฮ้ยมันมีโล่สายฟ้าไอ้บ้า มันมีโล่สายฟ้าทำให้เราเจ็บได้ บ้าปะเนี่ย ต้องพังเร็วต้องพังเร็วเร็วต้องพังตาย โอ้ไปเลยไปเร็วไปเร็วเฮ้ยโคตรง่ายเข้าเข้าเข้าบ้านเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนโอ้เรามีโล่ เฮ้ยเรามีโล่กระดูกคุมตัวว่าโคตรเท่ตะกี้อัพไปเลย เอาให้สุดวันนี้ หมื่นสองเวลไม่พออีกคู เดี๋ยวลองใส่เซตสายฟ้าก่อนนะเซตสายฟ้าครบตัวเลยว่ะวันนี้แล้วก็หางสายฟ้าอีก นี่ โคตรจ้าบคืออุตส่าห์ดีใจนะเราได้ออกไปตรงส่วนมหาสมุทรทะเลนะใช่ไหมแต่กลายเป็นว่าเรากลับมาในโซนเมืองอย่างเงี้ยซึ่งไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ดูดิกลับมาในโซนอะไรก็ไม่รู้ ผมอยากออกแบบโซนมหาสมุทรนะมันกว้างกว่าอันนี้มันแบบคุกคูอยู่กับคน เอาเกมหลุดอีกเกมหลุดอีกแล้ว
Two thousand years later.
โอเคอยู่เว้ย
The ancient Greeks believed that King Poseidon ruled the waters, whereas here at Kos, Roman Emperor
โอ้โหกูต้องว่ายน้ำใหม่ มึงบ้าแล้ว ไอ้รูปด้านบนมันเป็นรูปไอ้เนี่ยวาฬออก้าวาฬเพชฌฆาตอะ มันจะเป็นบอสของด้านนี้เปล่าวะเพราะว่าวาฬเพชฌฆาตมัน
was unable to consult with the Association of
เขาเรียกอะไรมัน
Wise lobbyists.
ฆ่าเลยนะในชีวิตจริงมัน จัดการฉลามขาวได้อะ มันก็อาจจะโหดไปอีกขั้นหนึ่งนะ เอออันนี้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าบอสอะไรแต่พร้อมฟัดอะมาดิอ๋อนี่บ้านเราทุกคนอยู่ในท่อทำไมมันดูอนาถจังวะนี่ถึงบ้านแล้ว quest เรามีนี่ไงวาฬออก้าจริงด้วยอันนี้คือประตูอะไรวะ ผมจำได้อยู่ part หนึ่งเราเคยไปดูกันใช่ไหมเดี๋ยวเราออกไปด้านซ้ายนะขอไปเช็คก่อนอ๋อกดปุ่มได้ อ๋อเปิดแล้วนี่ไงได้แล้วว้าวนี่ไงอ๋อเราเปิดทางได้ทุกคนนี่ไง complete แล้ว
A quiet space
แล้วเปิดประตู gate ได้ตรงนี้อ๋อ
for the shark to meditate
ไป map แรกเออดีวะกินเต่าหุยวาฬออก้า
and harness her pure potential.
เวลสามสิบเลยเหรอ หูใหญ่มากอันเนี้ยแป๊บหนึ่งนะเจอมาโก้อะอันนี้แค่แค่เวลธรรมดาเนี่ย สามสิบเลยเหรอวะ บ้าใหญ่ไปแล้วอุ้ย โอ้ยอย่างนี้ดิวะบอกกับกูหน่อยมันมันอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ยมันทุกคน อัดมุมอัดมุมครับ อุ้ยแต่ใหญ่มากสามสิบเวลสามสิบหรอ มันน่าจะขนาดเท่าเราเลยนะทุกคนตอนนี้เนี่ยขึ้นน้ำขึ้นบกไปดิ ไปดิมึงไปดิมึงไปดิมึง
A single drive
เอาดิ
shark behavior.
เอาดิ อะไร โอ้ยขึ้นบกขึ้นบกครับขึ้นบกโดนฟาดจับฟาด ไปไหนวะ นี่หรอ แตกตาย เฮ้ยก็ไม่เท่าไหร่ด้วยเลือดยังเต็มอยู่เลย วานออก้าไม่เท่าไหร่วะอ๋อมันใช้คริสตัลไป อัพหางฉลามได้นี่ว่าฉลามกระดูกนี่
Sea turtle numbers have exploded. Bad news for seagrass, great news for orcas who enjoy torturing and eating them.
เออว่ะ นี่กินกินก่อน กินก่อนไหนๆก็อัพ แล้ว เพราะว่าเรายังไม่ได้หัวกระดูกนะเดี๋ยวอนาคตเราต้องใช้ไงเวลสามห้าเลยเหรอ เปิด ulti ฟัดเว้ยเปิด ulti ฟัดเลยทุกคน ใหญ่ขนาดเนี้ยต้องจัดสักหน่อยวะ ไม่เปิด ulti ไม่ได้ ไม่เปิด ulti ไม่ได้อันเนี้ย ไม่เปิด ulti ไม่ได้ใหญ่ขนาดเนี้ย อืมลดเลือดให้เยอะที่สุด เวลสามห้ามันสูงเกินไปเลย อุ้ย ulti หมดสวยแล้ว ulti หมดกูสวยแล้ว อืมกัดทีละหกสิบ อืมฟาดฟาดกัดกัดฟาดฟาด มันยังไม่ได้มีโอกาสโจมตีเลยทุกคนทำอะไร กูไม่ได้เออตาย
After years of eating the same meal of frozen herring and fish fingers,
มันทำอะไร เราไม่ได้จริงๆว่ะ
Casanita just wants her favorite comfort food,
quest เสร็จอีกหนึ่งครับพี่แหมฉลามสายฟ้าตัวนี้ขอหน่อย
raw shark liver.
อันนี้เราน่าจะได้หัวกระดูกนะถ้าเราฆ่า Apex Orca ได้นะอันนี้ผมเดาบอสไว้ก่อนเลยนะคือมันเป็นบอสไอ้พวกแบบวาฬอยู่แล้วตอนนี้ปลาวาฬมันใหญ่กว่า ว้าว ผู้ใหญ่มากคืออะไรอะ มีอะไรข้างในวะเนี่ย โอ้โหนี่มันที่สู้บอสชัดๆแต่ว่ามันให้มาฆ่าคนก่อนนะเนี่ย แต่นะ quest มันน่าจะมาให้เรากลับมาอีกทีนะทุกคนไอ้พวกทหารเรือมันจะเข้ามาได้เหรอวะ โอ้มาดูมาดูจัดโชว์เหรอพี่แต่ดูฉลามไปก่อนนะ ดูจะโอโชว์ปลาวาฬเหรอพี่ วานเหรอเอาฉลาม ยักษ์ไปก่อน
I catch three of them killer whales, they got their fish fingers.
หมด ทหารเรือมัน เข้ามาได้ไงวะ
You could say I got a real keen eye for talent.
<laughs> บ้า ทหารเรือเข้ามาได้ไงวะโอเค quest ต่อไปเราคือจะ ไปจัดการเต่าแล้วก็เต่าทำไมเต่ามันเยอะจังวะจัดนี่ เฮ้ยเราจะอัพหัวฉลามได้แล้วอะอีกนิดเดียวเลยเนี่ย
City Council never misses an opportunity for cross-franchise.
เดี๋ยวนะหน้าใครวะ อันนี้มันหน้าคนสร้างมันเนี่ย <laughs> มาโก้เหรอ วะ มาโก้มึงเล็กไปแล้วอ่ะมึงมากินกูอ่ะมันไม่ได้ มันไม่มันแบบไม่สมเกียรติอะตายไป <laughs> มันคนละไซส์ไปแล้วกินไปกูก็น่าเกลียดอะขยงปากกูอะ <laughs> แดกแม่งเลย เต่าสิบตัวโอเคเชียเรา ได้ทำตามความฝันของเราในคลิปนี้แล้วก็คือ เราเซ็ตทองทั้งตัว ไป ลุยไปเลย นี่ โอ้โหสายฟ้าทั้งตัวครับตอนนี้ นอความใหญ่เก้าเมตรกับสีทองทั้งตัวนี่มันอะไรกันไม่ถึงเซตนะแต่ตัวสีฟ้าทั้งตัวเลยตอนนี้ มันก็ซิล่าเลย <laughs> คือปกติจะเล่นเกมเป็นคนเล่นเกมแล้วชอบเก็บของแบบให้ครบให้ตันทุกชิ้นเนี่ยต่อให้ชิ้นนั้นไม่ได้ใช้ก็ตามนะ อันนี้ก็รู้สึกฟินมากเลยเพราะว่า ดูดิ แม่งทั้งตัวจริงๆว่ะไม่น่าเชื่อคือการเล่นเกมและเก็บเองเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะทุกคนเล่นเกมเองเก็บของเองอัพเองไอ้พวกเนี้ย มันเป็นเวลาที่เสียไปแล้วก็รู้สึกดีนะถ้าเกิดคุณชอบเล่นเกมนะ ซึ่งผมก็เป็นคนประเภทนั้นนะชอบเก็บของแล้วแบบ เนี่ย มันต้องครบอย่างนี้ดิวะเท่ๆนี่ไง Apex Orca มาแล้วอุ้ยของแท้ละที่นี่ มาตัวบาเรอร์เชียวโอ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้
Rates the importance of getting enough minerals in their diet.
ใช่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  นี่ไงทางย่นย่นได้ย่นได้ทุกคน น่าจะมาแล้ว
The white and black attack, the orca.
Apex Orca White and Black Attack มาวะแต่เราอยู่ในท่อมันไม่เข้ามาใช่ไหม แม่งจะพังมาเปล่าวะเนี่ยทางไหนวะออกไปหามันได้อะ
The shark's cold
น่าจะทางซ้ายนะครับทุกคน
eyes are constantly
กูพร้อมสู้อ่ะ
for food.
อุ้ยเสียงมันคำรามใหญ่เลย ออกมาใช่ไหม กูออกมาแล้ว อยู่ไหน อุ้ยเปิดอันติ อัดให้หมด อุ้ยอุ้ยอุ้ยโหดนะเนี่ยโหดนะเนี่ย โหดโหดอยู่โหดอยู่ โหดอยู่ โหดอยู่มาเวลสี่สิบเอาวะสตัน ปลาตากแห้งอะมึงอยากกินเนื้อปลาวาฬนะอุ้ยอุ้ยใหญ่จริง อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาให้สุด ออก้า epic เหรอเจ้าถิ่นที่นี่เหรอมึงเจ้าถิ่นเหรอมึงมึงคิดว่าแน่มากกว่าวะ เชี่ยหลวง อย่าตายอย่าตายโอ้ นิดหน่อยตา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 ยอื
Orcas, once the featured attraction at marine mammal parks, now have a new favorite trick,
ม โอ้ epic ออก้าทำอะไรไม่ได้วะแบบนี้เคลียร์ครับผมโอ้โหเด็กกี้มันวะมันต้องใหญ่ๆอย่างนี้ดีวะชอบว่ะเกมแบบนี้ไหนหัวกระดูกเป็นยังไงวะ
killing things.
เฮ้ยทำไมหัวกระดูกมันเป็นอย่างนี้วะ ตาแม่งสีนี้เลยเหรออัปเกรดไปเลย อัพได้ขั้นเดียวเองทุกคนบอกแล้วมันยังมันยังไม่เยอะมากไงแต่เราจะพยายามเก็บอัพไปเรื่อยๆนะครับผมเหลือทะเลทะเลเดียวนะครับผมเดี๋ยวใกล้จบแล้วล่ะ ตัดเข้าไป อุ้ยเรือแตกกันเนี่ยเรือแตกกันเนี่ยโคตรแรงอะ
Flipped boats, splintered boats, exploded boats.
ใส่ครบเซตแล้วมันแรงอย่าง นี้ นี่เอง
These are the only boats of a shark, perhaps having gone too far with their pranks and hijinks.
อืม ว้าย เรือแตกง่ายมากเลยทุกคน easy ว่ะ easy ว่ะนี่ episode แปดเปิดแล้วแสดงว่ามาแล้วครับผม เนื้อเรื่องมาแล้วนี่ quest ต่อไปอ๋อไปทะเลอื่นเลยว่ะอันเนี้ย